กองทัพน้อยที่ สอง ได้จัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศล ชิงถ้วยรางวัลเกียรติยศ พลเอกณรงค์พันธ์ จิตต์แก้วแท้ ผู้บัญชาการทหารบก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อหารายได้สำหรับเป็นทุนการศึกษา แก่บุตรข้าราชการชั้นผู้น้อย การจัดตั้งกองทุนสวัสดิการกำลังพลชั้นผู้น้อย รวมไปถึงเพื่อการปรับปรุงสนามฝึกซ้อมกอล์ฟศูนย์กีฬากองทัพน้อยที่ สอง ซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้จัดขึ้นเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งนี้ได้รับความสนใจและให้การสนับสนุนส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขัน จากส่วนราชการต่างๆในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และบุคคลทั่วไปเป็นจำนวนมาก ส่งผลให้การจัดกิจกรรมดังกล่าว ประสบผลสำเร็จไปได้ด้วยดี และสามารถมีรายได้เพื่อนำไปใช้ในกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้ ในการนี้กำลังพลและครอบครัวกองทัพน้อยที่สอง จึงขอขอบคุณหน่วยงานต่างๆ ที่สนับสนุนส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันกอล์ฟการกุศลกองทัพน้อยที่สอง มาณโอกาสนี้ ขอบพระคุณค่ะ